สวัสดีครับสำหรับคนที่ติดตามช่อง DIY DesignSkill นะครับ วันนี้เรามี tutorial ในฝั่ง Adobe Illustrator กันนะครับ แต่ก่อนรับชมอย่าลืมกดไลค์กดแชร์แล้วก็กด Subscribe นะครับ แล้วก็อย่าลืมกดกระดิ่งให้เราด้วยนะครับ แน่นอนครับเหมือนเดิมข้างหลังผมก็จะมีเสียงมอไซค์เสียง ambient แทรกเข้ามานิดนึงต้องขออภัยด้วยนะครับ โอเค วันนี้ที่ผมจะมาสอนนะครับ เป็นเทคนิค ไม่ได้เรียกว่าเป็นเทคนิคหรอก เป็นการสอนฟังก์ชัน select global object นะครับ มันใช้งานยังไง คอนเซปต์เป็นยังไงนะครับ เดี๋ยวเรามาดูกัน ตัว select global นะครับ โดยปกติแล้ว อันนี้ต้องเล่าก่อนว่า ปกติเวลาที่เราจะเลือกแก้ไข object ชิ้นหนึ่ง แล้วก็อยากจะเพิ่มการแก้ไข object ชิ้นอื่นๆ เนี่ย เราก็ต้องกด shift แล้วกดเลือกถูกปะหรือว่าเราสามารถใช้คทาก็ได้คทาก็จะเลือกสีเดียวกัน อันนี้นะครับ แต่ว่าพอมันเป็น object ที่มันมีความซับซ้อนหรือว่าเราจัด layout ไว้แล้วเนี่ย หรือเราต้องการเปลี่ยนแปลงอื่นๆ ที่ไม่ใช่การเปลี่ยนสี การขยาย การดึงจุดนู่นนี่นั่นอ่ะ เราจำเป็นจะต้องมาเลือกทีละจุดเนาะ แต่ว่าเทคนิคนี้คอนเซปต์ของมันก็คือ เดี๋ยวนะ เลือก Object ชิ้นหนึ่งนะครับ กด select แล้วก็ start global edit เนาะ พอ start global edit เนี่ย มันจะเลือก Object ที่เหมือนกับชิ้นนี้นะครับ ให้เรานะ เสร็จแล้วเราแก้ไขใดๆอ่ะ การแก้ไขเนี้ยมันจะอ้างอิงถึง Object อื่นๆด้วยนะครับ คอนเซปต์ของมันประมาณเท่านี้ เมื่อกี้เราก็ได้รู้คอนเซปต์ไปแล้วนะครับว่าตัว select global object เนี่ยมันใช้งานยังไงนะครับ เรามาดูเคสของการใช้งานจริงดีกว่าว่ามันจะถูกใช้งานในรูปแบบไหนนะครับ ยกตัวอย่างเช่นใน Artboard นี้ ในนี้ผมมี 3 Artboard นะก็มี Artboard 1 2 3 ทางด้านซ้ายเนี่ยจะมีโลโก้อยู่มองว่าเป็นโลโก้แล้วกันนะสีเหลืองๆนะครับ โดยปกติแล้วถ้าทำ ad อะ ad ที่มีโลโก้อะเราก็จะวางในตำแหน่งเดียวกันนะอย่างพวกโปรโมชั่นต่างๆนะครับ ทีนี้เวลาที่เราแก้ไขอะสมมุติว่าเราย่อโลโก้หรือว่าย่อสีหมุน shape อะไรอย่างเงี้ย เราจำเป็นจะต้องมานั่งทำทีละอันเนาะมันไม่จำเป็นจะต้องทำทีละอันขนาดนั้น แต่ว่าเราทำอันเนี้ยเราต้องก๊อปไปวางอันที่ 2 อันที่ 3 นะครับ แต่ว่าพอเราได้รู้จักเครื่องมือตัวนี้มันก็จะง่ายขึ้นนะครับตัวอย่างเช่น สมมุติเราอยากหมุนนะครับตัวกรอบสีเหลืองนี้เนาะให้เราเลือกที่ชิ้นสีเหลืองเรามาที่ select เรามา start global edit นะครับ ทีนี้มันจะ relate กันแล้ว มันจะดึงและอ้างอิงถึงกันแล้วว่าตัวนี้มันอยู่ที่ไหนบ้างนะพอเราหมุนมันก็จะหมุนทั้งหมดนะครับ พอเราย่อ สมมุติเราอยากย่อตัว ตัว typo ตรงนี้เนาะ ปั๊บ ไม่แน่ใจนะว่ามันใช้งานกับกรุ๊ปได้หรือเปล่า อันนี้ใช้งานกับกรุ๊ปได้ แต่ว่าบางชิ้นก็ใช้งานกับกรุ๊ปไม่ได้ ไม่แน่ใจเหมือนกันว่ามันจะติดเอฟเฟกต์อะไรบ้างนะครับ ก็ลองใช้กันดูแล้วกัน เนี่ยมันจะประมาณเนี้ย งั้นเดี๋ยวขอลองให้ดูแล้วกันตัวหนึ่งนะครับ ตัวสีขาวตัวนี้เนาะ เมื่อกี้กรุ๊ปแล้วมันก็ฟ้องว่ามันไม่เจอ ใครมีเทคนิคก็มาบอกกันได้นะครับ อันนี้ผมไม่ได้กรุ๊ปมานะ แต่ว่ามันก็เลือกใน shape ที่มันเหมือนกันอะเพราะว่าไอตัวที่ซ้อนอยู่ข้างหลังอะมันก็เป็น shape เดียวกันเนอะมันก็มองเป็นชิ้นเดียวกัน นี่เวลาแก้ไขมันก็แก้ไขได้ทั้งหมดนะครับ โอเค ก็ ใช้งานระดับความใช้งานบ่อยไม่บ่อยอ่ะ อันนี้ก็แล้วแต่รูปแบบงานของแต่ละคนเลยนะครับ ส่วนผมอ่ะ ใช้ไม่บ่อยเหมือนกัน เวลาใช้ก็ต้องมานั่งนึกวิธีนี้เหมือนกันนะครับ แต่ว่าเอามาแชร์สำหรับใครที่คิดว่าเอาเทคนิคนี้ไปใช้แล้วก็เหมาะกับงานของตัวเองทำให้งานตัวเองดีขึ้นไวขึ้นอะไรเงี้ยก็เป็นประโยชน์นะครับ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับช่อง DIY DesignSkill ด้วยนะครับ ขอบคุณครับ